สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การจัดทำ e-office ด้วย Laravel สิบ กันนะครับ จุดประสงค์นี้ก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วว่างานสารบัญที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะทำงานกันโดยใช้กระดาษกันเยอะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของ e-office นะครับ ซึ่งจะเป็นการลดการสิ้นเปลืองของกระดาษ ลดการเสียเวลาในการเดินเอกสาร รวมไปถึงการที่เอกสารต่างๆเนี่ยบางครั้งส่งไปไม่ทั่วถึงไม่ไปยังผู้ที่รับผิดชอบอย่างแท้จริงนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มติดตั้งเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาระบบกันนะครับเครื่องมือตัวแรกก็คือตัว XAMPP นะครับ ใช้สำหรับจำลองเซิร์ฟเวอร์เราก็จะไปเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า XAMPP ไป X A M P P นะครับ แล้วก็กด Enter ก็หรือจะพิมพ์ apache friends dot org ก็ได้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ จากนั้นเราก็เลือกโหลดตัว XAMPP ตามระบบปฏิบัติการที่เรามีอยู่เลย ในที่นี้ผมมี XAMPP อ่าผมใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ผมก็จะโหลด XAMPP ของ Windows มันจะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็มันบอกว่าจะดาวน์โหลดอัตโนมัตินะ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ให้คลิกตรงนี้ เราก็รอพักหนึ่งก็อ่าเนี่ยครับกำลังจะดาวน์โหลดอยู่ ก็รอจนกว่าจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เร็วไม่เร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่นะจ๊ะ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอ่าจะเป็นไฟล์ XAMPP Windows นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้ง ก็จะปรากฏหน้าต่างสำหรับติดตั้งโปรแกรมขึ้นมานะครับ คลิก next ไปเลย อันนี้ก็ select component ก็คลิก next ไป ไปที่โฟลเดอร์ที่จะติดตั้งนะครับ ผมก็จะติดตั้งในโฟลเดอร์ค่า default ของมันเลย เพียงแต่เพิ่มเวอร์ชันไปหน่อยนึงนะครับ จากนั้นก็คลิก next แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษหรือดัชก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็คลิก next ไป คลิก next ไป มันก็จะเริ่มกระบวนการติดตั้ง ก็เป็นการติดตั้งโปรแกรมปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ยากมากมาย นี่คือโปรแกรม XAMPP ที่ใช้ในการจำลองเซิร์ฟเวอร์ เวลาเราจะติดต่อกับฐานข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ เราก็ใช้โปรแกรมนี้เป็นตัวช่วย อ่าพอติดตั้งเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้ขึ้นมาก็ finish ได้เลย แล้วมันก็จะเปิด Control Panel ของ XAMPP ขึ้นมานะครับ อ่าเราก็คลิก Start Apache อ่าขึ้นสีเขียวมาเนี่ยแปลว่าโอเคแล้ว แล้วก็ Start MySQL อ่าตอนนี้ของเราก็ XAMPP ของเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปดูว่ามันเป็นอย่างไร เราก็ไปที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์ localhost localhost นะครับ enter ก็จะขึ้นแดชบอร์ดของ localhost ขึ้นมา นี่คือตัว XAMPP ที่เราจะใช้งานกันนะครับ ซึ่งในตัว XAMPP เนี่ยมันก็จะมีบอกถึงเวอร์ชันของ พี เอช พี ที่ใช้อยู่ แล้วก็ยังมี พี เอช พี MyAdmin นะครับ ซึ่งไว้ใช้สำหรับจัดการฐานข้อมูล ก็คลิกไปดูที่ พี เอช พี MyAdmin อ่ะมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นตัวจัดการฐานข้อมูลที่เราจะใช้ในระบบของเรานะครับ ตอนนี้เราแค่เปิดดูก่อนว่าอ่ามันใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้ในเรื่องนี้กันนะครับ ทีนี้นอกจากตัว XAMPP แล้วนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะใช้งานก็คือ ตัว Composer ซึ่งใช้ในการติดตั้งแล้วก็จัดการ dependency ต่างๆนะครับ ตัว Composer ก็เราก็ค้นหาเลยครับ Composer แล้วกด Enter ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ get composer dot org นะครับ คลิกลิงก์เข้าไปเลยอ่าเราก็จะมี Composer ออกมาแล้วก็ติดตั้งนะครับ คลิกดาวน์โหลดอ่าก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ดูบรรทัดที่สามนะครับ Download and run composer dot exe แล้วก็คลิกเพื่อดาวน์โหลด Composer มานะครับ เมื่อได้แล้วก็เปิดไฟล์เพื่อดาวน์โหลดขึ้นมาเลย แล้วก็ install for all user นะครับ คลิกเข้าไป คลิก next อ่าตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปติดตั้งใน โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งโปรแกรม XAMPP ไปนะครับ ก็คือ XAMPP แปดสองสองหนึ่งสอง ตัวนี้เข้าไปในโฟลเดอร์ พี เอช พี นะครับ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ พี เอช พี จากนั้นคลิก Open ครับ ตรงนี้ถ้าถ้าหากว่าเพิ่งเป็นการติดตั้งครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายให้ขีดถูก เพื่อกำหนด path ให้กับ พี เอช พี ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ติดตั้งไปแล้ว มันก็เลยขึ้นมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คลิก next ไปเลยครับ ตรง proxy ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ คลิก next แล้วก็ install ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของ Composer ทีนี้เราก็มาตรวจสอบ Composer นะครับ กด finish เลย ตรวจสอบ Composer ว่าติดเราติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วหรือยัง เราก็ไปที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี เพื่อเปิด Command Prompt ขึ้นมานะครับ ของหลายๆท่านอาจจะเป็นสีดำพื้นเป็นสีดำนะครับ พอดีผมชอบขาวๆ ก็เลยเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีขาว วิธีการตรวจสอบ Composer นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย Composer เว้นวรรค แล้วก็ขีดขีดสองขีดนะครับ แล้วก็เวอร์ชันเพื่อดูว่ามีแล้วยังนะครับ Composer ก็จะบอกเวอร์ชันที่เราติดตั้งเอาไว้ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง Composer ตัวต่อไปที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็คือตัว Editor Editor ตอนนี้เราจะใช้ วี เอส Code ในการติดตั้งนะครับ เราก็พิมพ์หาเลยนะครับ วี เอส Code แล้วก็คลิก Enter นะครับ อันแรกเลย มันก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ code dot visual studio dot com นะครับ ก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลดสำหรับ Windows อันนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ของผมใช้ Windows ผมก็จะเลือก Windows เราก็กดดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งไม่ยาก คลิก next ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มากมายติดตั้งได้ตามปกติเลยนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นโปรแกรม Node นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ node js dot org มันก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ของ node js dot org นะครับ มี สอง เวอร์ชันให้เลือกใช้นะครับ เวอร์ชันที่ล่าสุด ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับ กับเวอร์ชันที่แนะนำ recommend for most user ก็คือคนใช้มากๆ ก็คือตัวนี้ ก็ในที่นี้ก็ให้เลือกเป็นตัวที่คนใช้เยอะๆนะครับ เราจะได้มีเพื่อนเยอะๆ อ่า เราก็จะดาวน์โหลดมา การติดตั้ง Node ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมายก็คือ ดาวน์โหลด ตัว Node นะครับ ก็ดับเบิลคลิกติดตั้งเฉยๆได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็คลิก next อ่า อันนี้เคยติดตั้งไปแล้ว ก็คลิก next ไปเรื่อยๆจนจนเสร็จ อ่า นะครับ แล้วก็กด finish ก็จบในการติดตั้ง Node นะครับ ติดตั้ง Node เนี่ย เราก็มาเปิด ซี เอ็ม ดี เหมือนเดิม เราลองดูว่า Node ที่เราติดตั้งเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ก็ทดสอบโดยการพิมพ์ด้วย Node แล้วก็เว้นวรรคขีด v นะครับ ก็จะแสดงเวอร์ชันของ Node ขึ้นมา ก็คือ ยี่สิบจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ยี่สิบจุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเวอร์ชันที่ recommend นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราติดตั้ง วี เอส Code ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเปิด วี เอส Code กันนะครับ ก็คลิกเลือก วี เอส Code นะครับ หรือพิมพ์ Visual เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยนะครับว่า Visual Studio Code เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาในตัวโปรแกรมตัวนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ใช้วิธีการพิมพ์เอาง่ายกว่านะครับ ตัว วี เอส Code เนี่ย เราก็จะมาติดตั้งตัว extension นะครับ ตัวที่จะช่วยให้เราเขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยไปที่ extension ตรงนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นกล่องซ้อนกันเนี่ย คลิก extension นะครับ แล้วก็มาติดตั้งตัว extension อันนี้เนื่องจากว่าผมใช้งานไปแล้วก็เลยมีตัวอัปเดตขึ้นมาเยอะแยะ อันนี้ปิดไปก่อนเลย extension ตัวแรกที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นตัว Material Icon Theme ก่อนแล้วกัน Material Icon Theme ตัวนี้นะครับ ก็ ถ้ายังไม่ติดตั้งทีตรงนี้ก็จะมีคำว่า install อยู่นะครับ นี่คือ extension ตัวหนึ่งที่ต้องติดตั้ง ตัวนี้ก็พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกที่ set file icon theme ตัวนี้ แล้วก็เลือก material icon theme นะครับ คลิกเข้าไปแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว พี เอช พี Intelephense นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปในช่องด้านบนนี้ได้เลย พี เอช พี Intelephense พิมพ์ไม่ต้องหมดก็ได้นะครับ พิมพ์ไม่ค่อยถูกเหมือนกัน คลิกเข้าไปตัวนี้นะครับ พี เอช พี Intelephense ของ Ben นะครับ ก็จะมี ตัว install อยู่ตรงนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เมื่อมาดูที่ด้านล่าง ก็จะบอกว่าให้ disable built-in เขาบอกว่าให้ disable built-in ของ วี เอส Code ก่อนนะครับ โดยไปที่ extension แล้วก็หาคำว่า built in พี เอช พี แล้วก็ copy ตัวนี้ไปเลยนะครับ copy ไปแล้วก็ไปวางในนี้ในช่องนี้ อ่า มันก็จะเป็น extension built-in นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็นสีเข้มทั้งคู่ แล้วเขาบอกว่าให้ disable ตัว language feature ตัวนี้นะครับ คลิกที่รูปฟันเฟือง แล้วไป disable มันก็จะเป็นสีจางลงนะครับ ต่อจากนั้นเขาบอกว่าให้ ให้เพิ่มตัวนี้เข้าไป ในไฟล์ setup นะครับ เราก็ copy ตัวนี้ไปเลย จากนั้นเปิดไฟล์ setup ครับ ไปที่ตัวฟันเฟือง แล้วเลือก setting จะเปิดหน้าตาของ setting ที่เป็น จี ยู ไอ ขึ้นมานะครับ เราก็เพื่อความสะดวกเมื่อกี้เราก๊อปมาแล้ว เราก็มาที่ open setting JSON ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดเป็นหน้าตา JSON ขึ้นมา จากนั้นนะครับบรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นรูปปีกกาเปิด แล้วก็ enter ลงมา แล้วเราก็วางสิ่งที่เรา copy ลงไปนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าผมเคยลงไปแล้ว มันก็เลยขึ้นโชว์มาว่าเหมือนกันเนี่ยมีสองอันเหมือนกัน ผมก็ลบไปอันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่เครื่องหมายคอมมาด้านหลังไว้ด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่คอมมาเนี่ยมันจะ error เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อแบ่งแยกกระบวนการทำงาน แล้วก็ใส่ error แล้วอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้พิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้ Intelephense Diagnostic Undefined Type ให้เซตค่าเป็น false นะครับ เพื่อไม่ให้ไอ้โค้ดที่มันไม่รู้จักเนี่ยขึ้นเป็นสีแดงๆ เยอะแยะมากมาย อันนี้จะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ลองพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์ให้ถูก สังเกตดูดีๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ จะเห็นว่าตรงตรงมุมบนของไฟล์เนี่ย มันจะเป็นสีดำๆอยู่ แปลว่ายังไม่เซฟนะครับ เมื่อเรากดเซฟนะครับ ไปที่ไฟล์เซฟหรือกด Ctrl S ก็ได้ สีดำๆนี้ก็จะหายไปนะครับ อ่า แปลว่าเซฟเสร็จแล้วนะครับ นี่คือตัว พี เอช พี Intelephense นะครับ ที่เราต้องติดตั้งเข้าไปก็จบไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งตัว ตัวต่อไปนะครับ เราจะเขียนด้วย Laravel เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องติดตั้ง Laravel ด้วยนะครับ ตัว Laravel ที่เราติดตั้งนะครับ ก็จะเป็น Laravel Extension Pack ตัวนี้นะครับ กด install อันนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควร เพราะว่ามันจะประกอบด้วยสิบสอง ชิ้น สิบสอง extension ที่อยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Laravel Go to View Artisan อะไรต่างๆนะครับ Laravel Blade Formatter นะครับ ก็จะมีให้ใช้งานมากมาย นอกจากนั้นนะครับ เราจะใช้ Tailwind มาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นเราจะติดตั้ง Tailwind ด้วย พิมพ์เข้าไปในช่องเลยครับ Tailwind แล้วเราก็เลือกตัวที่เป็นตัวไหนดีอ่าตัว extension pack นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเข้าไปเป็น Tailwind ซี เอส เอส Extension Pack ของ Andrew นะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องติดตั้งเข้าไปใน extension แล้วก็ยังมีตัว Livewire นะครับ ตอนนี้ในในนี้เราจะใช้ Livewire กัน ก็จะมี Livewire Language Support นะครับ ก็ติดตั้งลงไป แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Livewire Go To นะครับ ก็ติดตั้งลงไป มันเป็น extension ที่อำนวยความสะดวกในการที่จะสร้างคลาสอะไรต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องใช้ในในตัว วี เอส Code นะครับ เป็น extension ที่ใช้ใน วี เอส Code ทีนี้เราก็จบกับ วี เอส Code ไปแล้ว ต่อไปเราจะมาติดตั้งตัว Laravel กันนะครับ แล้วก็พิมพ์ใน Search ได้เลยนะครับว่า Laravel หรือเข้าเว็บ laravel dot com นะครับ ก็จะขึ้นมา นี่ก็จะเป็น พี เอช พี Framework นะครับสำหรับเว็บแอปพลิเคชัน แล้วก็คลิกที่ Get Start นะครับ เราจะมาดูคู่มือของมันกันนะครับ การติดตั้ง Laravel มันก็จะมีวิธีการติดตั้งอยู่นะครับ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ ติดตั้งกันอย่างไร คลิกเลื่อนมาด้านล่าง อ่า เนี่ยเขาจะบอกว่า create Laravel project นะครับ ใช้คำสั่งตัวนี้ อ่า แล้วก็ copy ไปเลยครับ คลิก copy ไปก่อน จากนั้นเราก็จะมาติดตั้ง Laravel กัน ที่นี้ผมจะติดตั้งใน Drive D พอ Drive C ผมเกือบเต็มละ Drive D แล้วกัน เราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ผมก็สร้างโฟลเดอร์ Laravel สิบ อ่า จากนั้นนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Laravel สิบ นะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้น ไปคลิกที่ด้านบนนะครับ ที่เป็น address bar แล้วก็พิมพ์ ซี เอ็ม ดี ครับ พิมพ์ ซี เอ็ม ดี เพื่อเลือก อ่า เพื่อเรียกใช้งาน ซี เอ็ม ดี ขึ้นมา เรียกงาน Terminal นะครับ แล้วก็จะเข้า Terminal ตัวนี้ ซี เอ็ม ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาที่เรา copy ไว้เมื่อกี้มาวาง ก็จะเป็นคำสั่ง composer create project laravel slash laravel ตามด้วยชื่อชิ้นงานนะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนชื่อชิ้นงานเป็น master web แล้วกันนะครับ นี่คือตัว Laravel ที่จะใช้งานนะครับ แล้วก็กด enter ครับ ก็จะเริ่มติดตั้ง Laravel เข้าไป ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไฟล์ที่จะติดตั้ง หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้าจอเดิม ทีนี้เราก็เข้าไปยังโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ ก็พิมพ์ cd web อ่า cd master web อ่า แล้วก็ run Laravel นะครับ โดยพิมพ์คำสั่ง php artisan serve นะครับ แล้วคลิก enter นะครับ มันก็จะบอกว่า server running แล้วอยู่บนพอร์ต แปดพัน นะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง พอร์ต แปดพัน เราก็มาดูนะครับว่าเราใช้งานได้หรือยัง เราก็เปิดขึ้นมาใหม่เลยนะครับ พิมพ์ หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง colon แปดพัน แล้วกด Enter นะครับ ขึ้นหน้าจอแบบนี้แปลว่าเราติดตั้ง Laravel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโชว์เวอร์ชันของ Laravel อยู่นะครับ มีตรา มีเครื่องหมายอะไรต่างๆ นี่ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว แปลว่าเราเราติดตั้งเป็นผลสำเร็จ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ ในในตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสอนในเรื่องของการปรับแต่งตัวระบบของเรากันนะครับสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ